สวัสดีนะครับ สวัสดี อันนี้ไลฟ์สดจากเพจโตเกียวมิวสิกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะครับ ร้านซิกที่นาย ร้านซิกที่นายครับพี่น้องครับอยู่เครือสหพัฒน์ ศรีราชาชลบุรี ตรงข้ามกับสถานชน
อีกแล้ว
เป็นไงแน่เคยทำบุญนอตีซีบ่
สบายใจมาก ใช่สบายใจมาก น่าเกลียดทำอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดอะไรอุ้ย
ไลฟ์สดเพจโตเกียวมิวสิก
โอ้ย เออ
เป็นยัง
ก็นึกว่าเธออัดวิดีโอ
อ๋อไลฟ์สดไลฟ์สด
เห็นคนดังก็เบิดหรอมั้ง
บอละ
เห็นอีหลี
บ่เห็นเห็นสองเซนหนึ่ง
อุ้ยแรงมาก
จะสิจอย
สวัสดีค่ะอย่าลืมซื้อตั๋วซื้อบัตรกลุ่มปิดพิเศษนะคะสำหรับคืนนี้นะคะเราซื้อที่ไหนอ่ะ
ครับ เพจโตเกียวมิวสิกครับ
อ๋อ ซื้อที่เพจโตเกียวมิวสิกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
แมนร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
นี่ วันนี้วันนี้วันนี้บอสมีเพลงใหม่มาเซอร์ไพรส์ด้วย
หาไม่ไม่อีกแล้วบอก
แมนค่ะ
โอ้ยขันมาสันตอนบอสซ่อมสิได้ปิดไหม
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวให้
เอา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 ไปเลย
ขอบคุณครับปังๆนานๆเด้อบอมไปเต้นเลยไหมครับไม่
ไม่ก็กินคนละกล่อง
อย่าลืมซื้อบัตรเด้อพี่น้อง
เห็นเลย น้องบอลเรียนนะครับ
ทำไมครูชินจังน่ารักจังวันนี้
เออ
ฮะ
ได้
อาร์ตอยากกินอะไรเหรอเดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้ไปซื้อ
อยากกิน เค เอฟ ซี
ได้เลยเอา
ครูชินจังหล่อมากวันนี้ดูดีมากๆ
เอาวิงแสบก้อนหนึ่งบอก
อยากกินน้ำปั่น
หุ่นดี หุ่นดีมากหล่อมากวันนี้แบบว่ามีเสน่ห์มากๆเลยอยากกินหนังไก่กรอบของ เค เอฟ ซี อ่ะ
ผมเป็นคนบางยอกมานั่นเอาถือกล้องมาไปซื้อมาให้
เออ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับโอ้ย <laughs> เออ มันไปนอนสิมันขึ้นนี่ไปใส่มามันขึ้นนี่ไปนอนสิ เออมาเนี่ย
น้องอยู่ว่ากัน
เออ
ที่นั้นมันมีถึงใจ
เออเออ เออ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 
แล้ว
อ้าว
มือหัวใจเอาไปมาคน
เออ เออเออ
แต่ของแห้งหาย
อ้าวสู้เขาสู้เขา
อะไรที่หักตัวตน ตั้งใจฟังเหตุผล
นี่
ของคนที่เศร้าหัก
นี่
กัน ที่เศร้าหัก กัน ที่เศร้าหัก กัน ที่เศร้าหัก กัน
เตะโตเกียวเบื้องนี้มันปักไป เสียเสียผู้ใดครับเนี่ย ศิลปินทุกคนคนซื้อไปแจก
ไม่ได้ช็อต feel อ่ะ
อย่าเส้นใหญ่แล้วมันจะพอๆกัน ครับ ครับผม บอลไล่เส้นทางการนะครับอันนี้ไปไล่เส้นซื้อปักแล้วป่ะพี่เบน
มันปากดวงมันปากตลอด
ปักแล้วนะครับโอเคครับบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับวันนี้เออ พี่น้อง จองตัวแล้วซื้อตัวอะไรรอบใหม่ครับทักไปที่เพจเลยนะครับ ใช่ครับเพราะว่าเราไปแสดงแต่ละที่หนึ่งก็คืออ่าต้องทำขอตกลงกับเจ้าของสถานที่น้ำเด้อพี่น้องเด้อบริเวณว่าอ่าเฮาสีไล่แบบพะลุพะงันบ่ได้นะครับเฮาต้องทำข้อตกลงนะครับ ว่าเจ้าของร้านเสียอนุญาตบ่นะครับ ว่าเจ้าของร้านสีต้องให้เสียเท่าไหร่เจ้าของร้านสีจังใดอะไรยังไงสินะครับ
จำบ่ได้อีหลีแล้วบอกคำว่าเลิกกันนอก
ป้าเพลงใหม่เพิ่น
ออกมา แล้วเป็นยังไงจังห้องให้มีน้ำตา
กลัวเวลาหมดก่อน
บอกบ่อยากลา
เพราะว่าไม่ได้ซ้อมยังไม่ซ้อมเลย
ได้ครับเดี๋ยวซ้อมเอา ซัมเมอร์เสร็จขึ้นเลยใช่ไหมครับบอส
ป้า อันนี้เมื่อไหร่ตัวจะหาร้านกัน เอาพี่น้องเนี่ยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศของร้านนะครับบรรยากาศทางร้านนะครับวันนี้นะครับเราแสดงอยู่ที่เครือสหพัฒน์ศรีราชาชลบุรีนะครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้กับมาให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิกเด้อนะครับฝากบัตรด้วยนะครับบัตรกลุ่มปิดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับซึ่งเป็นของทางร้านจัดขึ้นมานะครับส่วนแบ่งนะครับก็คือมีค่าใช้จ่ายนะครับเพิ่นก็ support ทีมงานโตเกียวเหมือนเดิมนะครับพี่น้องบัตรละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับรอบพิเศษเหมือนเดิม มือนี้มือเดียวนะครับพี่น้องเพราะว่า เราไปแต่ละสถานที่นะครับ ขึ้นอยู่กับเจ้าของร้านน้ำเราก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดน้ำนะครับ การที่จะไล่สดกลุ่มปิดให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ เราก็ถือว่า แทนความคิดฮอด เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี บางคนมันกินฮอดเฮากินฮอดโตเกียวมิวสิกอยากเบิ้งโตเกียวมิวสิกนะครับเพิ่นก็จำเป็นต้องซื้อบัตรเพิ่นก็ได้อยากซื้อบัตรเข้ามานะครับ บางทีไลฟ์ในโทรศัพท์อาจจะไม่สะเทือนสะเทือนสันว่าไลฟ์ในโทรศัพท์อาจสิบ่เสถียรนะครับคลื่นอาจสิบ่ดีปานใด เขาอยากให้พี่น้องได้เห็นแบบชัดๆนะครับ ก็เลยได้เอาของใหญ่มาไล่นะครับ วันนี้บอสก็มีเพลงใหม่นะครับ ฝากซื้อบัตรด้วยนะครับถ่ายคุณธนูกับแฟนให้เบิ่งในครูคุณธนูเรากำลังกินเขาอยู่ครับ ไม่มาแถวบ่อวินบ้างค่ะ คุณครูอยากไปจัง อยากไปเหมือนกันนะครับคันเพื่อนจ้างก็อยากไปอยู่ด้วยพี่น้อง รอในกลุ่มรอบพิเศษเด้อรอครับครูไม่เอาต้มอึ่งมาฝากพญาซึงไอ้กล้องแล้วบอกกินต้มอึ่งครับพี่ก้องให้ไม่กินต้มอึ่ง กล้องว่าอยู่นั่นนะเราบอกกินต้มอึ่งเราบอกกินนั่นเราบอกกินต้มอึ่งเราบอกกินเขียดบอกกินนั่นได้พี่น้อง ซื้อแล้วจ้ารออนุมัติขอบคุณนะครับ เดี๋ยวรอแอดมินนะครับแอดมินกำลังทำงานอยู่นะครับ แม่รักก้องครูชินจังนะลูกปีหน้าขอให้ครูมีบ้านหลังโอ้ยสาธุครับแม่ขอให้สมความปรารถนาด้วยครับ อยากได้อยากได้แม่แต่ว่าหัง เท่ากับรอโอกาสเนาะยังมันสิได้มันกับสิมาเองแหละครับน้องอาร์ตต้องเพิ่มน้ำหนักอีกหน่อยนะครับผอมมากกว่าเดิมครับผม
เมื่อก่อนคุณครูกินข้าวได้เด้อพร้อมมาแล้ว
โอ้ย กินหลายเติบอยู่ครับอ้วนแล้วตอนนี้
อย่าอย่าบอกเขาว่าอ้วนครับเอิญว่าคุณอาหารสารอาหารครบถ้วน
คนจะเลื่อนอาหารนะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้ร้อยยี่สิบเก้าบาทใช่ไหมผู้จัดการโบส
ร้อยยี่สิบเก้าบาทรอบพิเศษเหมือนเดิม
รอบพิเศษเหมือนเดิมนะครับมือนี้จัดนะครับก็คือ เท่ากับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางร้านเนาะ มาแล้ว
ก็อยากให้พี่น้องในเบิ้งมาแหละ
มาจากไหนเมื่อวานกองพอรอบพิเศษมาวันนี้รอบพิเศษวันที่สิบเอ็ดรอบพิเศษอีกไม่ยังไม่ โอ้ออกมาทางนอกเสียงแห้งเดี๋ยวพี่น้อง ทักทายได้นะครับ พอดีทั้งในข้าเจ้ากำลังกันสอบสคริปต์ไม่บอสเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับ เมื่อแรงอย่างไรเซอร์ไพรส์ก็เลย ก็เลย ออกมาก่อนนะครับ เมื่อคืนไปไม่ถูกเลย วันนี้ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
พี่น้องครับก็คือหนึ่งก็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 อยากให้เบิ่งฟรีสิเนาะ
แม่ครับแม่ครับ
ก็คือ ผมเนี่ยสามารถให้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 ดูฟรีได้วันนี้แต่ว่าในกรณีที่แบบว่าร้านเพิ่นก็เป็นพาณิชย์ค่าใช้จ่ายเพิ่นก็หลาย
แมนแมนครับ
เออ ไหนไหน เราจ้างคุณมาแล้วคุณคุณสิมาไลฟ์สดอีกบ่อย่างประมาณเนี่ย
แมนครับ
เลยว่าเอาอย่างนี้ไหมในกรณีนี้เรา ก็พี่น้องเพิ่นก็เออจังใดเพิ่นก็ให้ให้ให้การรับชมให้การในตอนรับดีอยู่ดอก
แมน
เออเราเราก็เลยทำกลุ่มปิดขึ้นนะครับพี่น้องครับ เออจองหน้าเวทีแล้วแม่นบ่ มาเบิ่งครูชินจังเด้อ ครูชินจังเราสิใส่สูทไอ้คาบาเร่โชว์มื้อนี้
<laughs>
เนาะ
แมนครับ
ครูหุ่นดีแล้วโอ้ยเราหุ่นดีพี่น้องเอวเรายี่สิบสาม แม่นบ่
แมนครับ
เอวยี่สิบสามครับส่วนอ่ามีกระจูบ่มีครับพี่น้อง
นี่กับจูใหญ่เนี่ยเราโคตรแบบนี้แล้วมันสอนเล่น
สอนเล่น
แมนเข้าไปแมนสอนเล่นครับพี่น้อง คือ
มันอ่า
คือตามจริงนะเขาก็อยากไล่สดให้ไล่สดฟรีได้นะครับคือจริงๆแล้วเราก็สามารถไล่ฟรีได้เนาะไอ้พวกเนาะไล่ผ่านมือถืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไล่ได้แต่ว่าบางที่ร้านเพิ่นมีค่าใช้จ่ายนะพี่น้องเนาะคือมันเป็นพาณิชย์
อยากสงวนลิขสิทธิ์ในตรงนี้แหมพี่น้องเพราะว่าผู้บนเขามาหนังท่านก็ซื้อบัตรเขาสินะ
แมนแมนครับคือ แมนแมนครับ เพิ่นก็เลยจำเป็นต้องเก็บบัตรเนาะจำเป็นเก็บบัตรก็ ไล่ได้ก็ให้ว่า หักค่าใช้จ่ายแล้วก็แบ่งให้โตเกียวก่อนนั่นแหละเนาะแต่ว่า support ทีมงานนี่เก่า
แมนก็ได้ เรียกว่าเป็นการ support ครับพี่น้องครับ
แมนแมนครับ หุ่นครูหุ่นดีแล้วค่ะประมาณนี้ใส่ชุดอะไรก็ดูดีขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คอยเด็ด
พี่เวิร์ดก็หุ่นดีนะครับใส่ชุดอะไรก็น่ารัก ถ้าเป็นไซส์ เอ็กซ์ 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 แอล นะครับ เออ เจอกันจ้าวันนี้จองหน้าเวทีไว้แล้ว
เวลาเริ่มทำการแสดงครับตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสองพี่น้อง
อืม ยาวๆไปเลยทีเดียว เวลาทำการแสดงยาวๆไปเลยทีเดียว โอ้ยอยู่ตลาดอันนี้ขนาดไม่ตลาดตัวนี้เนาะ
โอ้ยนี่ความไปซื้อของ
อ๋อ พี่ได้เขาเลยบอก
เดี๋ยวเราไกลหนึ่งไกลหนึ่ง
เดี๋ยวพาไปหา ทีเดียวอย่าเข้ากัน มาถ่ายอยู่ไหนพี่โบ๊ท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับพี่เดียว
แห้งจุกกันค่ะวันนี้ทำไมเป็นวันอะไรนี่ทำไมแบบ เสื้อสีชมพูเต็มเลย
เนาะเสื้อคู่พี่เดี่ยวด้วยนะนี่ สีเหมือนกันเลย
สวัสดีค่ะ
พี่เดี่ยว อี พี นี้เราจะมาเลยนะครับไอ special เราไปยังไงก่อน
อี พี นี้ อี พี ยี่สิบเจ็ดสิ่งนี้ special หลักๆคือ ลำซิ่ง
อืม
ลำซิ่งวันที่สิบสิบเก้าเนาะแล้วก็แล้วก็ก่อนก่อนหน้านั้นนะก็คือวันที่วันที่สิบเอ็ดกับซิมี่ special สี่ห้าไปอ่า
ครับ
ลุย ขีดตม
แน่ ไปดูกี่ตัวมีละพี่น้อง
ไป จับจับสัตว์น้ำ
โอ้
<laughs> ไปจับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
แต่สนุกนะเวลาเป็น special แบบได้ทำกิจกรรมแบบนี้น่าที่มีของหนูหน้าฟ้าโศกยังสีน้ำเนาะ
ไฮก็นั่น ไฮก็หนูหน้า เพื่อจะได้แบบตะลุยโคตรแบบเป็นลองเป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนาสักวันหนึ่งแบบ ได้เดินอ่ะพอดีได้เดินได้เดินทีบอร์ดใหม่ไหมที่ที่ที่จะทำที่จะทำออฟฟิศที่จะทำเอออาณาจักรโตเกียวมิวสิกก็เลย
อื ม อาณาจักรนะครับ
ตรงนั้นก็เลยเป็นเหมาะสมก็เลยวันที่สิบเอ็ดอ่ะก็คือเข้าเข้ากลุ่มเข้ากลุ่ม อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะก็จะได้ก็จะได้ดูวันที่สิบเอ็ดด้วยแล้วก็จะได้ดูวันลัมซิ่งด้วย
ครับ อ๋อ ก็คือเขากลุ่มยี่สิบเจ็ดมันป่ะครับ
ขอบคุณกลุ่มที่ยี่สิบเจ็ดเอ่ออีพีที่ยี่สิบเจ็ด
อี พี ยี่สิบเจ็ดนะครับก็คือจะได้ดู special ด้วยแล้วก็หมอลำซิ่งด้วย
ใช่ อันเดียวกันค่ะก็ใครยังไม่ซื้อบัตรก็ซื้อเข้าไปได้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมได้ดูสองวันแบบ
แมนครับ แมนครับ
เต็มเต็ม
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับวันนี้นะครับบ่แมนว่า
วันนี้วันนี้อีกอันหนึ่ง
แมนบ่แมนว่าซื้อ อี พี ยี่สิบเจ็ดแล้วมื้อนี้ก็บ่ได้เบิ่งนะครับวันนี้เป็นรอบพิเศษต่างหากนะครับรอบเฉพาะกิจนะครับ
อันนี้เราเฉพาะกิจเข้ามาศรีราชาเข้ามาเอ่อร้านนี่ซิกตี้ไนน์เพิ่น
แมนครับแมนครับ แมนครับสิบสี่นาย
ใครใครอยากดูบรรยากาศร้านวันนี้วันวันศุกร์
แมนครับ
คนกสิหลายกสิมวนกสิจอยก็เป็นเป็นสคริปต์ที่เนาะจริงๆสคริปต์อะเราก็พยายามเปลี่ยนทุกวันนะหมายถึงว่าผู้ใดมีเพลงใหม่ผู้ใดมีเพลงอย่างมาก
แมน แมนครับ
อันนี้ก็เหมือนจะ เพลงใหม่บอสด้วยใช่ไหม
เพลงใหม่ครับ
เพลงใหม่บอสเออ
คืออัดเอ็มซีโตเกียวมิวสิคเข้าน่ะคือร่างแค่เป็นกินฮอลลูกฮอตเต่าเนาะ
อ่า
เพิ่นแบบว่ากินฮอลลูกฮอตเต่าบ่ได้เบิ่งมือเดียวก็โอ้คือกินฮอลลูกแท้คืออยากเบิ่งแท้ก็เจ้าก็ซื้อตั๋วซื้อหยังเขามาเบิ่งจังซี่นะครับ
เขามาเบิ้งมือหนีก่อนมือนี่ก็เป็น เป็นเป็นมาให้กำลังใจกันเนาะนะ
แมนครับ
ผู้ใดมามาหนางานบ่ใดมามาผับมาอย่างบ่ใดมาอย่างบ่ใดก็คือ ซื้อซื้อตั๋วผ่านออนไลน์เบิ้งร้อยยี่สิบเก้าบาทคือกันแต่แต่อันนี้คือเป็น
แมนครับร้อยยี่สิบกว่าบาท
อี พี แบบ อี พี ให้กำลังใจ อี พีอีพีชมแบบติดขอบเวทีของของเอ่อร้านซิกตี้ไนน์
แมนครับ แมน แมน
มือนี้เฉพาะมือนี้เด้
แมนครับ
แต่ถ้าเกิดเข้ากลุ่มยี่สิบเจ็ดก็จะได้ดูทั้งสิบเอ็ดแล้วก็สิบเก้าลำซิ่งนะคะ
บอกยังไงซะซะมาซะมาออกกันมันจ้างทีมกล่องมาไหลเบิ่งเนาะ
<laughs> แมนเพราะพ่อได้คากล้องพ่อได้แบบ
ก็ แมน แมนเพราะได้ค่ากล้องครับ
ให้กำลังใจลูกเต้า
แมนแมน
นะฮะ
ถ้ามา
ที่ขึ้นเวทีวันนี้
ถ้ามาไล่สุดพี่ได้บอกอะไรแต่ว่าหนึ่งคือทางร้านก็เป็นเชิงพาณิชย์เนาะร้านเป็นเชิงพาณิชย์เขาเจ้าก็อาจจะสงวนลิขสิทธิ์แน่แมนครับแมนครับ
ใช่ นิดนึงอ่ะแล้วก็ มีการจ่ายลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อะไรไว้ด้วยนะคะ
แมนครับเพิ่นก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดกลุ่มปิดเฮ็ดขึ้นมาแล้วบัดนี้เฮาก็พอได้ค่ากล้องนะครับพอได้จ่ายค่าทีมกล้องเพราะว่าทีมกล้องเขาเจ้าก็เดินทางมาไกลนะครับแต่ละที่มันก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ แม่นครับ แมนครับ
อันนี้มีคอมเมนต์ไหมนี่คือเป็น
คอมเมนต์คือบ่ขึ้น
คือเป็นมิดมิด
น้ำจิ้มก็คือโต๊ะโตส่วนโต๊ะโตคือตะจิ้ม
เพลงใหม่บอ
ใช่
เพลงใหม่ใครนี่
อันชุดอยู่ใส่ชุด
ชุดอยู่ทั้งรถจ้า
ชุดใหม่บ่ฝากซื้อบ่
เฮ้ย ชุดใหม่หมด
ชุดใหม่
ป๊าด
แสนกว่าบาท
ทุ่มทุ่มทุนขาดแคลนฤดูกาลนี่
น่าจะเหมารายเดือน
<laughs>
สวัสดีค่ะถ้าได้เข้ามาอัน
เข้าไปพี่เดียวคอมเมนต์ขึ้นไหมครับ
พญานาคจงมา
ร้านไหนครับผมอยู่
พญานาคจงมา
อ่าร้านซิกตี้ไนน์ค่ะอยู่แถวตลาดยังนี่ ตรงข้ามจตุจักรบออหย่างสักอย่างเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นว่าเด้
<laughs> จนต้องขับตลาดที่ยังนี่แหละพี่น้อง
มีตลาดน้อยๆมี มีหมดเลยนะนี่เซเว่นโลตัสบิ๊กซีแล้วก็เป็นร้านซิกตี้ไนน์
อยู่ตรงข้ามร้านตำนานชน
อ่า อยู่ศรีราชาบอกเขาเอิญนะคะอำเภอศรีราชานะคะ
แมนครับ
สี่ล้าน
ร้านซิกตี้ไนน์นะคะใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้เนาะกลับมากลับมาแบบ
แมนครับ รอก่อน
หนา
รอเจอโทษ
มาเบิ่งเอ่อหนาเวทีจากใครที่อยากอยากดูแบบน้องๆให้กำลังใจน้องๆนะคะเป็นกำลังใจให้ติดกันแล้ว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 สู้นี่ สู้นี่ ให้กำลังใจน้องๆผ่านไลฟ์สดได้ อี พี พิเศษพิเศษเออตลาดบ่อยางใช่ตลาดบ่อยาง อยู่ตรงข้ามนะคะอยู่ตรงข้ามตลาดบ่อยางค่ะ ตั๋วคืนนี้เป็นตั๋วพิเศษค่ะเป็นตั๋วเฉพาะกิจเฉพาะคืนนี้เท่านั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ แต่ถ้าเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มยี่สิบเจ็ดเนี่ยจะได้ดูทั้งวันที่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่สิบเก้าด้วย วันนี้พี่ก้องก็จะมีชุดใหม่
ฮะ
ใส่เลยบอลหรือว่า
ชุดชุดใหม่ ยังไม่รีดเลย
คุณจริงจังเขาจะใส่ชุดใหม่แล้ว
บัวบัว สูตรเก่าน่ะสูตรสูตรบ่วิดจากสูตรเจ้าน่ะ ทีนี้
มาเด้อผู้ใดตอนนี้บอสก็มาถึงแล้วตอนนี้บอสกำลัง
สูนี่ยัง
sound check อยู่นะคะ
กำลังซ้อมแมนครับ สีเสื้อไผ่มาแรงก็เลยบ่ให้ฟังเสียงก็เลยพาออกมาข้างนอกนะครับ
จะซื้อบัตร จองตั๋วกันเลยครับบัตร บัตรเท่าไหร่บัตรร้านเท่าไหร่วันนี้มี
เอฟ ซี
อ้าวสวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดีคร
ค่ะเป็น
ับ
่
เอฟ ซี ค่ะขอถ่ายรูปตัวจริงจัง
ได้
ได้
ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับได้ครับ
มาเบิงบอจ่ามือแรงนี่
อืมบ่ได้เบิ่งอะค่ะวันนี้ขายของอยู่
<laughs> อ๋อขายของอยู่
ค่ะ
ตรงข้ามตลาดบ่อยางค่ะอยู่ตรงข้ามตลาดบ่อยางร้านร้านเอ่อซิกตี้ไนน์นะคะ ตรงข้ามตลาดบ่อยางร้านร้านซิกตี้ไนน์
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
นะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะต้นน้ำตาลมาบ่ค่ะ
น้องป๊อกน้องสแตมอยู่ด้านในนะคะแต่ว่า
ไม่ได้มาครับ
มีใครมาบ้างคะมาทุกคนไหมคะ
เอ่อซ้อมเพลงใหม่อยู่นะคะบอสเลยให้ออกมา
มาทุกคนปะค่ะ
<laughs> ซ้อมเพลงใหม่อยู่บอสเลยไม่เป็นผู้ปีบเดย์เป็นเซอร์ไพรส์ในกลุ่มนะคะก็เลยแบบให้ออกมาข้างนอกแป๊บนึงเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในเหมือนเดิมนะคะ
จ้ะ ติดตามมานานแล้ว ติดตามตลอดเลย
โอเคขอบคุณหลายๆด้วยครับ
จ้า
เสียค่าเข่าบ่เพิ่มมือนี่
มื่อนี้ว่าเป็นบัตรละร้อยบ่ครับหรือเท่าไหร่
บัตรละร้อยบอ
บ่แน่ใจ เอาบัตรบัตรละห้าสิบบาท
แม่นบอ
มาก่อนสองทุ่มบัตรละห้าสิบบาท
มาก่อนสองทุ่มบัตรราคาห้าสิบบาทค่ะ แม่นบอลสินจัง
แม่ครับหลังสองทุ่มเก้าสิบเก้าบาท ก่อนสองทุ่มห้าสิบบาทหลังสองทุ่มเก้าสิบเก้าบาท
บัตรหน้าร้านนะคะบัตรหน้าร้านเอ่อหกเก้าหรือ หกเก้านะคะแถวตรงข้ามตลาดบ่อยางก่อนสองทุ่มห้าสิบบาทก่อนสองทุ่มค่าเข้าห้าสิบบาทหลังสองทุ่มค่าเข้าเก้าสิบเก้าบาทบ่แพง
แม่ครับ แม่ครับบ่แพงครับ
เลิศนะฮะเครื่องเสียงเพิ่นมาลืมตึมตามอยู่
จวดจัว
ได้ยินบอสได้ยินบอสเพลงใหม่ ชอบแดนเซอร์เต้นเพลงโคโยตี้ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็จะไปเต้นโคโยตี้แทนแล้ว
ที่เดี๋ยวก็จะไปเต้นโคโยตี้นะครับแมน
มันขาดเด้ ไอ้ขายโคโยตี้บอสูก็ต้องไปบอ ใช่ค่ะ สำหรับ ไลฟ์เฉพาะกิจวันนี้วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเข้ากลุ่มได้เลยวันนี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเข้ากลุ่มได้เยอะได้เลยนะคะเป็นเป็นไลฟ์เฉพาะกิจเฉพาะร้านหกเก้าร้านหกเก้าเท่านั้นมือนี้เด้
แมนครับ ถ้าเฉพาะถ้าเฉพาะกิจก็คือจะแต่ละร้านเนาะแต่ละร้านก็ยังแบบร้านครัวคุณเขาร้านนู่นร้านนี่คือเป็นเฉพาะกิจนะครับไม่รวมกับไม่รวมกับ special กับอ่าอี
แม่ เฉพาะกิจ ไม่ใช่อีพี
พี นะครับแต่ถ้าเป็น อี พี ก็คือถ้าเป็น อี พี ก็คือจะเป็นพวกอันพวกไล่ไง
แม
live streaming
่ live streaming มีมีกิจกรรมอ่า
แมนครับยูโรละครแมนครับมีกิจกรรม แต่ถ้าเฉพาะกิจก็คือจะมาแบบสัญจรนั่นสิพี่น้อง
วันนี้สบัดใช่ค่ะ
ไล่ไล่เพราะ เอฟ ซี หายกินหอนเขาอื่นนะครับแล้วก็ไล่เพราะได้ค่าค่าสร้างกองค่าตั้งกอง
ค่ากองเพิ่นกับมันหอบกันไปในรับพี่น้องค่ะทุกอย่างก็ต้องมีค่าใช้จ่ายกับ ช่วยเหลือ รวมไปถึงให้กำลังใจน้องๆผ่านไลฟ์สดด้วยมันก็จะเป็นผลงานที่แบบน้องๆก็จะได้มาอ่านคอมเมนต์เด้บางบางบางทีอยู่อยู่หน้าเวทีก็จะได้ยินแต่เสียงเสียงกรีดเสียงห้องเสียงโห่เนาะแต่คันเกิดแบบ
แมนครับ แมนครับ
ถ้าผู้ชมทางบ้านดูไปพร้อมๆกันสิก็สิได้คอมเมนต์เออคนนั้นเป็นจังซั่นคนนี้เป็นจังซี่กสิมวนไปอีกแบบรวมไปถึงกสิได้น้องๆกสิได้ไปปรับปรุงไปเบิ่งว่าแม่แม่มักแบบใด เอฟ ซี มักแบบใด
เดี๋ยวรอดูมาเดี่ยวกับป๊อกแต่งกันแดนหญิงค่ะ
ป้าแปะอีปอกปนี้ปอก
เออธนู
ปอกหุ่นดีมาก
จอยแค่แง่อยู่
เออเอา สัตว์เดี๋ยวนี้เองเลงอยู่
ชอบคุณมาเดี่ยวมาไลฟ์บ่อยๆนะคะวัสันวา
ว่าแมนแม่มัน ได้ค่ะก็อยู่มอมอแม่แม่แถวนี้แหละค่ะ
ครับพี่เดียวกับอยู่นี่แหละพี่น้องแล้วกับ ทีมนะครับเตรียมนั่นเตรียมนี่แน่หลังเวทีบางที่เบื้องหลังการแสดงนะครับกับตำรวจความเรียบร้อยช่วยบอสนะครับบางที่บอสเราก็หลายงานนะครับก็ได้พี่เดียวกับแม่แซมเป็นคนมา
บอสบอสจะเป็นเบื้องหน้าเนาะที่ที่เห็นในไลฟ์สดแบบกระสอบกระซิบกันนี่ทั้งทั้งเปลี่ยนสคริปต์เปลี่ยนเพลงเวลาบ่พ่อไปบอกผู้นั้นเตรียมโตอย่างเสียที่ที่เห็นกระซิบกันบนเวทีอ่ะก็คือคือบอสต้องอยู่อยู่หน้าเวที
แมนครับ แมน แมนแมนครับเพราะว่าบางที่
ใส่กระสีซัมมาเร็ว
บางที่บางที่เขาบ่หูจากหนางานเนาะบางที่เขาวางสคริปต์แบบนี้เขาวางแผนไว้อย่างนี้แต่พอไปหอดหนางานเราเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็ต้องเกิดการเปลี่ยนกับท่านหันเสียบอลลงมา
แมน ก็พอได้
ก็บ่ได้นะครับก็จำเป็นต้องให้มีพีเดียวนะครับโดยแม่แซมนี่สิเป็นคนที่แบบว่าประสานงานแมนครับ
ส่งข่าวห่างเวทีแบบบอกพี่โบ๊ทบ้างบอกพี่แซมบ้างจัดการด้านล่างเวทีอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อความความสมบูรณ์รวมรวมไปถึงทำไมเราถือถือโทรศัพท์ดูตลอดเวลาเนาะเพราะว่าเราก็จะดูด้วยไลฟ์สดมีปัญหาไหมเสียงหายไหมสะดุดไหมสัญญาณมีไหมอย่างเสีย
ใช่ครับ แมน แมนครับ
คือคือหนาเวทีก็ต้องก็ต้องมวนเบิ่งในไลฟ์สดกับก็จะต้องมวนคือกันพี่น้อง
คอมเมนต์ แมน คอมเมนต์ว่าเป็นจังไดสินะครับเบิ่งคอมเมนต์ เอฟ ซี จากทางบ้านนั่งว่าไลฟ์สดเสถียรไหมเป็นจังซั่นจังซี่บ่เสียงโอเคบ่จังซั่นจังซี่นะครับก็ต้องประสานงานนะครับบางที่
ชอบชุดบอลเมื่อคืนค่ะก็ขอบคุณค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนหมู่บ้านไปยัง หมู่บ้านไปยังทั้ง ประตูน้ำทั้งสยามทั้งยูเนียนมอลล์ <laughs> ถ้าว่างนี่แหละเราก็จะไปแบบ
แม่แซมกับอันแม่แซมกับพี่เดียวนี่คือแบบว่าดีไซน์ชุดแบบไม่มีไม่มีสุดบ่มีสูตรซ้ำกันเลยพี่น้อง
อัปเดตแฟชั่น สีซับอยู่
คือแบบ
เอาเปล่าเอาอะไรไปตอนนี้กระตันอยู่
บ่แบบ บางที่ก็จับสุนัขสุนีมาสมุติกันแต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าว่าจุนีบอสใส่ไปแล้วบ่ล่ะเพราะมันมันเปลี่ยนไม่เหมือนแบบก็ยังแบบจับตัวนี้มาใส่ตัวนั้นนะเสีย
เออแต่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนี้เราก็เหลือทิ้งตัวนี้เป็นนานๆก่อนแล้วค่อยกลับมาใส่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แมนแมนครับมันก็เลยแบบจำว่าอะไรว่าเป็นชุดเก่า
แม่ไม่เดี๋ยวพาเด็กๆจัดละครชีวิตทีมบาร์โฮสแต่จะเอาแบบ จัดละครชีวิต ทีมบาร์โฮสบอก สิบประเทศอีหลีแต่พี่น้อง ว่าตอนเฮ็ดเล่นๆดอกวันนี้ที่ร้านเอ่อซิกตี้ไนน์นะคะร้านหกเก้าตรงข้ามตลาดบ่อยางตรงข้ามตลาดบ่อยางนะคะ มือนี่ อยู่บ่อยางบ่อยางมันว่าอ่านว่าใช่ค่ะอยู่บ่อยางบ่อยางหรือบ่อย่างบ่อยางเนาะ
บ่อยาก
ใช่ค่ะอยู่ตรงข้ามตลาดบ่อยางนะคะเอ่อร้านหกเก้าร้าน หกสิบเก้านะคะ เสื้อคู่ เสื้อคู่สี่ค่ะวันนี้มีคนใส่เสื้อสีชมพูสี่คนค่ะมันเป็น
แม่ พี่เดียวพี่เดียวเซคูกับบันผู้ผิดโชเฟอร์รถตู้
เออ เราปกติกับบ่ได้ใส่เสื้อ สมิธดำ
แม่แซ่มาเสื้อคู่เมนี่กันมา
งงอยู่มือนี่ เอ้าเปิดประตูมาสี่คนใส่สีสีชมพูสี่คน
แม่ครับ เออแต่ว่าแปลกเขาเมนอยู่อ่านว่าขืนเนาะตอนนี้มาอ่านในโทรศัพท์เอา
ใช่ บ่อยางจังหวัดชลบุรีค่ะใช่ค่ะบ่อยาง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะร้านหกสิบเก้านะคะบัตรก่อนสองทุ่มห้าสิบบาทหลังสองทุ่มเก้าสิบเก้าบาทบอกแค่ค่ะพี่น้องค่ะมามวนกันอยู่หน้าเวทีแบบได้เจอตัวเป็นๆใกล้ชิดมากเลยนะเพราะร้านแบบกำลังพอดีเลย
แม่นครับร้านพอดีแล้วก็แบบเวทีกับแบบกระชับมิตรเวทีใกล้ชิดกับคนเบิงนะครับสามารถแบบเข้าถึงง่าย
ครูจูนี่ไม่ได้มานะคะครูจูนี่อ่ากับยูริไม่ได้มาเดี๋ยวครูจูนี่กับยูรินี่รอสเปซรอ special วันที่สิบเอ็ด
แมนครับ
นะคะแล้วก็ เราเก่าวันที่สิบแปด สิบเก้า
ผู้จูนี่กับยูรีนี่สิอยู่ในโปรเจกต์พิเศษเนาะ
ใช
ถ้าอย่างไรคือ่ต้องจ้างเพิ่มหรือว่ารับเชิญนั่นสินะครับจะไม่ได้ไปเดินสายจะไม่ได้ไปเดินสายน้ำมูนะครับ
อ่ะฮะ โปรเจกต์พิเศษ
ตอนนี้นะครับก็ อ่าเบิ้งกับบันเบิ้งพี่มาเดียวไปก่อนกับผู้ชินจังไปก่อนเพราะว่าทั้งในเขาเจ้ากำลังซ้อมสคริปต์บอร์ดอยู่เพราะว่าแดนเซอร์
เปิดเผยความลับเปิดเผยความลับ
แดนเซอร์ก็คือแกทาไม่เหมือน
แมนค่ะ
เห็นไหมครับแดนเซอร์คือแกทาไม่เหมือนก็คือเพราะท่านอยากให้เบิ้งเพราะว่าอยากให้เขาไปเบิ้งมือแรกนี้
ไลฟ์วันนี้ไม่ได้อยู่ใน อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะไลฟ์วันนี้เป็นไลฟ์เฉพาะกิจนะคะไลฟ์แบบไลฟ์เซอร์ไพรส์ไลฟ์เฉพาะกิจบ่ได้อยู่ใน อี พี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเลยค่ะยี่สิบเจ็ดนี่จะเป็นวันที่สิบเอ็ดกับวันที่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดจะเป็นวันที่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่สิบเก้า สิบเอ็ดนี่สิบห้า สิบห้าไปเล่นตมสิบห้าน้องๆไปเล่นตมไป ไป จับสัตว์น้ำจับสัตว์เลื้อยคลาน
โอ้ไปจับซาเลเลขั้นเอียงเนาะบัดนี้ซาเลขั้นอีแขว่ะพี่เดียว
ไปไปจับสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็ไป ไปเล่นขี้ตมกันนะฮะ อยู่หลังบ้านบอสอยู่หลังอาณาจักรโตเกียวนะฮะ
บ่อย่างเครือสหพัฒน์ศรีราชา
ใช่ค่ะ
อ๋อแมนครับ
เวทีจะยืดยืดกันเวทีเล็กค่ะเวทีเล็กก็จริงแต่ว่าพยายามให้ให้ขึ้นทุกคนค่ะ แดนเซอร์อาจจะได้ขึ้นแบบ
แมน
ทยอยขึ้นแต่ว่าเต้ยลาเต้ยลาต้องขึ้นทุกคนอยู่แล้วนะฮะ
เห็นเครื่องหนาบ่ยังพี่น้องย่านย่านเห็นหนาบวมก็เลยแบบให้เห็นแค่เครื่องหนาเท่านี้พ่อ
เออ ฉันบวมอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กินแซ่บอยู่ดีกินดีพี่น้องเอ้ยนะครับอยู่น้ำโตเกียวมิวสิกจะไว้อย่างแน่ขันว่าย่ามไรสดก็จะว่าบ้านใดแน่เอามาเนาะกิน
จะลดแล้วค่ะ นี่เด บ้านหักสแตมหรือเปล่าซื้อมาอีกแล้วกุ้งเผากุ้งเผา
เอ่อ จะว่าบ้านใดแน่เนี่ยครับย่ามอยู่ออฟฟิศย่ามไล่สดย่ามไปการไปงานนั่นสิจะว่าบ้านใดแน่อยู่ดีกินดี เรื่องงานนั่นสิกับพากันไปนั่งกินเขาน้ำกันอยู่หนาเซเว่นมันก็กินแซ่บเนาะกินหลายคนนะพี่เดียวเนาะ
แมนจ้ะ ไลฟ์วันนี้ ไลฟ์วันนี้เป็น อี พี พิเศษนะคะไลฟ์วันนี้เป็น อี พี เฉพาะกิจ อี พี พิเศษนะคะ
เราเฉพาะกิจใช่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเข้ากลุ่มก็คือดูดูได้เฉพาะงานนี้นะคะดูได้เฉพาะงานนี้แต่ว่าถ้าเป็นเอ่อ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดจะดูได้ทั้งวันที่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่สิบเก้างงบอพี่น้องมือนี่ อี พี พิเศษ ไลฟ์วันนี้ เฉพาะวันนี้เท่านั้นงงปะเนี่ยสมองงง
แมนครับ เฉพาะมื้อนี้ล่ะเพราะว่าเขาบ่ฮู้
ไลฟ์เฉพาะกิจไลฟ์เฉพาะกิจ
แมนครับ
ไลฟ์เฉพาะกิจเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ
เพราะว่าบางทีก็ก็แล้วแต่หน้างานนะพี่เดี่ยวเนาะแล้วแต่หน้างานว่าเจ้าของสถานที่สิให้เฮาไล่บ่สิไหมครับเจ้าของสถานที่สิเฮาไล่บ่หน้างานนี่สิเป็นจังไดนะครับร้านนี้เพิ่นโอเคบ่เพิ่นสิเฮาไล่บ่มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิไล่ซุ่มสี่ซุ่มห้านะครับเพราะว่าธุรกิจนะครับก็เป็นเชิงพาณิชย์นะครับเราก็ต้องให้สิทธิกับท่านเจ้าภาพที่จ้างเขาไปนำนะครับ
เออ เราจะเราจะเพิ่นตกลงกันค่ะเราเราจะละแล้วแต่ร้านเพิ่นสิตกลงกันว่าว่า
แม่นครับ
จะออกมาในรูปแบบไหนด้วยนะฮะ
แม่นครับถ้าเป็นงานที่ว่างานกลางแจ้งหรือว่าบางร้านเพิ่นให้ไลฟ์ฟรีเฮาก็สิไลฟ์ฟรีเบิ่งผ่านโทรศัพท์จังซี่แหมครับ
แมนงานงานกาชาดงานกลางแจ้งบางทีก็บ่ได้เปิดบ่ได้บ่
แม่น แม่นแม่นครับ
บ่ได้เก็บตั๋วเก็บบัตรอย่าง
แต่ขนาดงานปิดวิกลางเที่ยก็ยังให้เก็บบัตรเด้เนาะเพราะว่าแม่นครับ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้ว จริงๆคนเอาไปก็แล้วแต่สภาพผู้เพิ่นจ้างค่ะ
แม่นครับ
แล้วแต่ผู้เพิ่นว่าจ้างนะฮะซื้อตั๋ววันนี้แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวสรุปง่ายๆก่อนวันนี้เป็นไลฟ์เฉพาะกิจเป็นวันนี้เป็นไลฟ์พิเศษนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทดูได้เฉพาะวันนี้ก็คือร้านหกสิบเก้าร้านหกสิบเก้าเอ่ออำเภอศรีราชาอยู่ตรงข้ามตลาดบ่อวิน
ครับ
นะคะจังหวัดชลบุรีอันนี้คือไลฟ์ไลฟ์พิเศษเฉพาะเฉพาะกิจ
แม่นรอบเฉพาะกิจครับ
ส่วนใครจะเข้ากลุ่มปิดที่เป็นแบบ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดนี้จะได้ดูวันที่สิบเอ็ดแล้วก็ได้ดูหมอลำซิ่งโตเกียวลำซิ่งวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะคะ
เออว่าเราเราเราไปเยี่ยม
ผมมาภาพกวนไปเอาไปข้างในเอาไปข้างใน
ปะตัวมาครับ ปะบ่แล้วแล้วปะเนี่ย พี่น้อง
ไปเซ่ฮัลโหลบอ
พี่เดียวสิได้ขึ้นรถแล้ว นี่นะครับพี่มาเดียวเพิ่นกินเขาแล้วนะครับ ฟ้าคือ ใส่กับโปรงเราเห็นอยากอยากกินอันของหวาน
ไลฟ์บอ
<laughs> อยากกินของหวาน
ปามีบอ
นี่นะครับร้านพี่น้อง
โทรศัพท์เหรอ
โทรศัพท์ผู้จัดการครับ นี่พี่น้องร้าน บรรยากาศอบอุ่นมากเลย ร้านน่ารักน่ารัก กระชับมิตรกระชับเอซี่ นี่ เอาเดี๋ยว อ้าวครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ
พี่น้องขอบคุณอะไรเด้อเจอกันเมื่อแรงเด้อพี่น้องเด้อร้านซิกตี้นายหกเก้าเครือสาพัฒน์ศรีราชา นะครับผมที่จะขึ้นหนาใสแท้
<laughs>
ไอ้กล้องคือบอใส พี่น้องชิ้นจังแน่
คนเขานอนตะเวนเขาขนาดใสจริงๆเหรอครับ
อืมไสยศาสตร์นะ โอเคนะครับเจอกันพี่น้องเจอกันเด้อเดี๋ยวเครื่องไฟนี่
ครับ เชียงอ่ะผู้จัดการโบสครับ
เออไปไปน้ำกันคุณหลับคิดว่าไปน้ำกัน
ครับพี่น้องอ้าวบ๊ายบายครับ
เมียนเมียนของให้เขาเจ้าตัวบัตรเนี่ย
โอเคอ่ะ ฝากซื้อบัตรในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะขออนุญาตกลับไปที่พักก่อนนะครับบ๊ายบายครับอ้าวคุณธนุสวัสดีครับ เอาคิดว่าอะไรวะ